ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมาร้านย่าสุภาพนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านบ้านฮักต่างแดนอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จัดให้กับอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ วันนี้เลี้ยงทุกแผนกนะครับ ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนำทีมโดยแม่หนึ่งคอสตูมต่างแดนนะครับ น้องโชคผู้บ่าวมักหมอลำครับ รวมถึงย่าจ้าด้วยเบ๊เปีย และก็พ่อทอมบอยด้วยนั่นเองครับที่วันนี้นะครับ มาเติมกำลังใจครับทุกคนให้กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆแผนกนะครับ ในนามบ้านฮักต่างแดนน้องอุ๋งอิ๋งนั่นเองครับ เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆครับทุกคน ทางด้านนะครับทุกคนบ้านฮักต่างแดนอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ได้มีความเคลื่อนไหวนะครับ บอกว่าวันที่ 5 ตุลาคมค่ำนี้ตลาดนวมินทร์นวนครนะครับ บ้านฮักต่างแดนอุ๋งอิ๋งนำทีมโดยนะครับแม่ฮักนะครับ แม่หนึ่งนะครับ นายกบ้านฮัก พร้อมลุยครับทุกคนเติมกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกแผนกนะทุกคนและก็ยังเลี้ยงโรตีใส่ไข่น้องโชคผู้บ่าวมักหมอลำอ้าวไม่ใช่นะครับ เป็นไข่เป็นโรตีนะครับ เห็นเขาบอกว่าไม่มีไข่นะ เป็นโรน่าจะเป็นโรตีธรรมดานะครับ ทุกคนเนาะอ่ะพร้อมเครื่องดื่มร้านย่าสุภาพด้วย วันนี้นะครับ ทุกคนก็โอ้โหนะครับ ดีใจแทนนะครับ สมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่คือถือว่าเป็นกำลังใจจากบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่ส่งต่อนะครับทุกคนไปให้สมาชิกในวงทุกแผนกนั่นเองครับ วันนี้นำทีมโดยน้องโชคผู้บ่าวมักหมอลำนะครับ เป็นแอดมินนะทางด้านกลุ่มบ้านฮักต่างแดนอุ๋งอิงนั่นเองนะครับทุกคนก็ต้องขอขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะเอ๊ะแต่พี่อุ้มอิมเนี่ยเข้าไปหลังเวทีเนี่ยจะได้กินกับเขาไหมนะ วันนี้จะไปทันหรือเปล่านะครับ ก็ขอให้ทุกๆแผนกนะครับ วันนี้มีความสุขกันแล้วกันเนาะวันนี้ก็โอ้โหได้ทานเครื่องดื่มฟรีนะครับ ได้ทานโรตีฟรีด้วยนะครับทุกคนแถมอุ๋งอิงเนี่ยก็ยังเหมาร้านคุณย่าสุภาพด้วย ซึ่งปกติแล้วท่านคุณย่าสุภาพเขาจะเปิดขายเครื่องดื่มด้วยใช่ไหมครับทุกคนเนาะในแต่ละวันนะครับ โอ้โห ทุกคนโทรไปบอกย่าสุภาพด่วนเลยบอกว่าเอามาสัก 20 ถัง <laughs> เอามาสัก 20 ถังคือแจก FC ด้านหน้าเวทีด้วยเลย <laughs> นะครับเนาะก็โหน่ารักแม่หนึ่งน่ารักเสมอต้นเสมอปลายนะครับ แล้วก็รวมถึงน้องโชคด้วย รวมถึงพ่อฮักแม่ฮักทุกท่านนะครับที่อยู่ในกลุ่มบ้านฮักต่างแดนนะทุกคนก็อบอุ่นมาโดยตลอดนะครับ ทุกคนอย่างที่บอกว่าแม่หนึ่งคอสตูมต่างแดนเนี่ยก็จะเป็นคนที่เป็นห่วงเป็นใยอุ๋งอิงอยู่เสมอนะครับ แล้วก็เวลาที่มีการทำบุญอะไรต่างๆครับทุกคนแม่หนึ่งก็คือโอ้โหเขาทุ่มสุดๆ แล้วก็ทุ่มทำชุดให้กับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาโดยตลอดนะครับทุกคนในการออกแบบอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับน่ารักมากๆ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจครับที่จะไปเติมนะครับให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โหอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็นับเหมือนเป็นสะพานนะครับให้ทางด้านแม่หนึ่งแล้วก็ บ้านฮักต่างแดนนะครับทุกคนได้บุญไปด้วยนะครับได้บุญแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเติมกำลังใจอ่ะเนาะผู้ให้เนี่ยก็จะมีความสุขนะครับรวมถึงผู้รับด้วยก็จะมีความสุขเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับทุกคนก็ขอให้กลุ่มบ้านฮักต่างแดนเนี่ยเจริญเจริญปังๆทุกๆท่านด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้พ่อๆแม่ๆเนาะที่อยู่ในบ้านฮักนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับทุกคนก็โอ้โหดีใจมากๆเลยและเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ทราบข่าวนี้เนี่ยน้องก็ต้องยิ้มแก้มปริแน่นอนครับทุกคนที่บ้านฮักเนี่ยได้รวมใจทำเพื่อน้องขนาดนี้นะครับและที่สำคัญเลยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นบ้านฮักหลังต่างๆในช่วงนี้ที่ เดินทางไปเจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับบ้านฮักฟ้าใสคือโอ้โหบ้านฮักทุกหลังเลยตอนนี้ก็คือถือได้ว่าเป็นบ้านฮักที่รวมใจเป็นหนึ่งนั่นแหละครับทุกคนเวลาไปเจอกันก็จะมีแต่มิตรภาพดีๆเลยนะทุกบ้านฮักเนี่ยครับทุกคนเวลาเขาไปเจอกันเนี่ยเขาก็จะมีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับก็จะพูดคุยกันนะครับตามที่ภาพที่ทุกคนเนี่ยได้มีการเห็นนั่นแหละครับทุกคนเนาะอ่ะ นะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับก็ขอส่งกำลังใจเนาะไปให้ทางด้านน้องโชคผู้บ่าวมักหมอลำด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้พิมอิ่มนะครับจะตีตั๋วไปทันหรือเปล่าเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะทุกคนเพราะว่าโอ้นี่แหละเพิ่งจบจากงานรีวิวมาก็ต้องมาตัดต่ออีกครับทุกคนเพราะว่าวันนี้ นะอยากจะไปมากๆเลยแล้วก็ฝากน้องโชคเก็บภาพบรรยากาศนะครับลงกลุ่มมาด้วยเดี๋ยวพี่อุ้มอิ่มนะจะมารายงานข่าวอีกนะครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้นะครับเราก็จะได้เห็นแล้วเนาะในความน่ารักของกลุ่มบ้านฮักต่างแดนครับทุกคนก็ถือว่าไปเติมกำลังใจครับแล้วก็ เสริมความมั่นใจให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะอย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยจะชอบถามอยู่เสมอนะว่าวันนี้บ้านฮักวันนี้พ่อพ่อแม่แม่มาหาหลาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนอุ๋งอิ๋งอ่ะเวลาที่น้องออกมาด้านหน้าเวทีครับทุกคนเนาะเวลามาโชว์ตัวเวลาแบบโชว์ถึงโชว์ของน้องเนี่ยเวลาที่น้องเห็นกลุ่มบ้านฮักเนี่ยมารวมตัวกันเพื่อที่จะถ่ายรูปน้องครับทุกคนมันเป็นความเสริมสร้างความมั่นใจให้กับอุ๋งอิ๋งครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยไปเติมความสุขให้อย่างวันนี้นะครับทุกคน FC อย่างวันนี้บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไป เติมความสุขให้โดยการไปแจกเครื่องดื่มนะครับไปแจกเขาเรียกว่าอะไรโรตีใช่ไหมก็เป็นความสุขกับอุ๋งอิ๋งนะก็เสริมสร้างความมั่นใจให้กับน้องนั่นเองนะครับเนาะน่ารักมากนะครับแล้วก็ขอให้บ้านฮักของน้องนะครับสนับสนุนน้องกลมเกลียวแบบนี้ตลอดไปครับทุกคนก็วันนี้ส่งกำลังใจไปให้บ้านฮักต่างแดนอุ๋งอิ๋งด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณ ย่าจ้าใช่ไหมครับถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับแล้วก็พ่อทอมบอยนะครับโอ้โหแล้วก็อีกหลากหลายท่านมากๆเลยนะครับวันนี้ นะครับก็ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะในบ้านฮักต่างแดนนั่นเองนะครับ น่ารักมากๆนะครับ อ่ะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็วันนี้เนาะถ้าโรตีเนี่ยเหมือนกับว่าไม่พอหรือว่า ไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากน้องโชคเนาะมาแจก FC ด้านหน้าเวทีด้วยกันแล้วกันเนาะ <laughs> เชื่อว่า FC ก็อยากกินเหมือนกันนะทุกคนเนาะแล้วก็นะเนาะน้องโชคเนาะเดี๋ยวพี่อิมเนี่ยจะไปเป็น FC อยู่ข้างๆเวทีก็ฝากเอาโรตีมาฝากด้วยสัก 1-2 ชิ้น <laughs> นะครับเนาะวันนี้ก็ดีใจนะดีใจจริงๆที่บ้านฮักน้องอิงนะครับทำเพื่อน้องขนาดนี้ครับทุกคนดูสินะครับทุกคนเนี่ยน้ำใจจริงๆนี่คือน้ำใจเนี่ยแล้วก็ยิ่งให้ยิ่งได้น้ำใจถือว่ายิ่งให้ยิ่งได้จริงๆนะครับ นะน่ารักมากๆแล้วก็วันนี้ก็เนาะน้องโชคก็เป็นตัวแทนไปก็ขอให้น้องเดินทางด้วยความปลอดภัยเหมือนจะเหมาเนาะเหมือนจะเหมาเป็นทางด้านโรตีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็ต้อง มารอติดตามกันน่าจะเหมาแหละเหมาร้านโรตีไปตอนแรกคิดว่าน้องโชคจะไปทำเองไม่ใช่นะน่าจะเป็นการแบบว่าเหมาร้านไปอะไรอย่างนี้นะครับเนาะส่งกำลังใจไปให้ครับวันนี้ที่ตลาดนวมินทร์นะครับทุกคนนะ ครับส่งกำลังใจนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อิ่มข่าวกระแสฝากพ่อๆแม่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจเนาะให้กับอิ่มข่าวกระแสได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวมี feedback ยังไงมีรูปภาพยังไงเนี่ยเดี๋ยวอุ้มจะไปอัปเดตเดี๋ยวจะเอารูปมาอัปเดตเนาะให้กับทุกคนแต่อุ้มเชื่อว่ายูทูบเบอร์ไปรุมถ่ายแน่นอนวันนี้นะครับกับการที่บ้านฮักต่างแดนอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปมอบโรตีหรือว่าไปมอบเครื่องดื่มให้นะครับก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้ทุกคนด้วยสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอิมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้บ้านฮักต่างแดนด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ